เสร็จแล้วครับ ใส่มื้อนี้ มื้อแลงเราก็ค่อยมาเบิ่งผลงานกันนะครับ สิได้อยู่ดอก โอเค คันหมาน
สรุปคืนนี้
ปูสองตัว
ปูสองตัวปลาไหลสองตัว
ปลาไหลสองตัว
โอ้ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วโจเบ พี่เจโบโจเบ ทางช่อง YouTube วันนี้ ผมโจเบจะพาเพื่อนๆไปใส่ปลาไหล ด้วยเหยื่อ หมู อ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปใส่ปลาไหลเพื่อจะเอามาผัด เอามาต้มกิน นี่คืออุปกรณ์ของเราครับ กับทีมงาน หลีเขียวหวด อ่าวันนี้ก็มา แอมแปะกับเขานะครับวันนี้กับทีมงานหลีเขียวห้วยเดี๋ยวเราจะไปใส่ปลาไหล กัน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตามไปกันนะครับ
เบิ่งการแต่งตัว คือคนไปหาคิวหากินได้มาเบิ่งส่งแต่ละบาทคือ
เซียนทรายครับ นี่เซียนยังครับ
มากินเที่ยง <laughs> ตอนกินเที่ยง
อืมเซียนไปเถอะ อ่าตอนนี้ก็ ถึง อันแรกประเดิมครับประเดิม
หลังแรกครับ วิธีการใส่ อ่ะ
มันง้อแล้วตัวนี้
โอ้ เรียบร้อยครับ
วิธีการใส่
โอ
เบิ่งวิธีการ
้
หลังแรก
ใส่นะครับ
ยบักแปงเบ็ดกูยืดไหล
แต่ลืมเบิ่ง
เดี๋ยวอยู่นี่ครับกล่องอยู่นี่ครับ ได้ได้ได้ เรียบร้อยครับวันนี้โอ้เอาใส่กัน ต่อไปเอาสิลุยครับ
น้ำเนี่ย
ลุยป่าครับ แต่ก็ฝากติดตามครับเพจเล็กๆของเราเอลสปะครับขี่รถเที่ยว เราสิขี่รถไปมองหันมองนี่ เอ้าลุยน้ำบ่ โอ้ตาย
มันไหล
โอ้ลุยน้ำเฉย
ดูน้ำตัวไปไปออกกระบัง
ลุยหม้องเดียวนี่แหละ ผมหัวนี่
จมน้ำได้บัดนี้อู้ เพียงแข้งน่ะเอ้ย ดีนะใส่เกือบแตะ หันใส่เกือบนักอาจจะจมครับอันนี้ใส่เกือบแตะมันเลยบ่จม
มา
เส้นเครื่องหุ่นวัวใส่บ่
เอ๊ะ ปาดโอ้ ไม่เอาคักงานเนี่ยเดี๋ยวบัดเนี้ย แต่กูน้ำสายเบ็ดนี่ก็เมื่อยไว้ยังเนาะ
พันขึ้นจักหน่อยเลย
เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศครับ
อากาศยามแลง
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีครับ ห้าโมงเย็นครึ่ง มาดูบรรยากาศครับแดด โอ้โห ตอนนี้แดดก็ยังยังแรงครับแดด แรงจริงครับ แดดร้อยแรง หลังจากที่ฝนตกมาประมาณสองสามวันครับ
ไอ้ต้นเขาท้ายต้นเขา
อืม ก็ทำให้ทุ่งนาเริ่มมีน้ำ ข้าวก็เริ่มมีชีวิตครับ ข้าวเริ่มเขียวขึ้น เนื่องจากที่ไม่ ไม่ตกมานานนับเดือนครับ ข้าวก็จากการขาวๆมันจะตาย แต่วันนี้ข้าวก็เขียวแล้ว ขึ้นเขียวแล้วตอนนี้ อืม แต่ฝนก็ได้หยุดไปประมาณสักวันหนึ่ง อืม แต่ไม่รู้จะตกตอนไหนครับฝน ตอนนี้ก็เรากำลังใส่ใส่ครับใส่
หูเลิกปวดอ่ะสัว
ครับ ตอนนี้ก็ใส่ได้ไปใกล้จะเขาเรียกว่าอะไรหมด หมดกับ
เสร็จแล้ว
กับของเรานะครับ ก็จะใส่ก็จะเสร็จแล้วครับ ก็เหลือตอนนี้เหลือประมาณไม่กี่หลัง ก็จะเสร็จแล้ว อ่า เดี๋ยวเราก็จะได้มาดูกันคืนนี้ว่า ผลที่เราใส่ในวันนี้จะได้ไหม อ่า ตอนนี้เราก็ใส่ตามหมายเดิมครับ หมายเดิม อันนี้เป็นหมายเก่าครับ หมายเคยได้ รอบที่แล้ว ครั้งที่แล้วครับ ก็ได้มาสิบ สิบตัว แต่เราทำกินสามตัวครับ ที่เหลือเราขายครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพ
เรือปล่อย
อาชีพแบบนะครับ อืม คือเราได้ตังค์ด้วย กินด้วย อิ่มด้วย
บ่ได้ค่าเหล้าครับ
เอา
ไปให้ยางขับไปเลย
เออไปใช้น้ำตื้นป่ะปุ่นยังไปเว้ยนะนะ
ในทางมันติดต่อหน้าต่อตาเขาเลย
ไม้ ไม้เลยไม้เลย
โอ้ไม้ง่ายพวกจำแต่เสาก็พอแล้ว เสาก็ตั้งอยู่ไหม
อืมก็ใส่ป่ะ
ตอนนี้เราจะข้ามฝั่งไปใส่ทางด้านโน้นครับ
งัว
อ่าอีกไม่กี่หลัง
งัวไปลาบ นี่เราจะข้ามฝั่งไปซื้อวัวนะครับ
น่าจะประมาณได้เหลือสิบ สิบหลัง
ซื้อวัวไปลาบ
เดี๋ยวเราไปใส่ข้ามไปฝั่งนู้น ใส่ฝั่งนู้นก็ถือว่าเป็นเสร็จแล้วครับ ก็เวลาก็จะประมาณ น่าจะหกโมงครึ่ง พอประมาณ
ซุ่มหน่อยๆ
ถือว่าดี แต่ระหว่างนี้ก็ดูทุ่งนาไปก่อนครับ
ไปไปซื้องัวไปลาบ
อันนี้ปลูกข้าวนะครับ อันนี้ปลูกข้าวทุ่งนา น้ำมาข้าวงอกครับ
ฮะ
น้ำไม่มาข้าวตายครับ แต่
จะเอาบ่ล่ะ
ฝนตกมาดูหญ้าครับ
โอ้ยใช่
เขียวขจี เขียวขจีเลยดูต้นไม้เขียว
งัวครับ ตัวนี้เป็นแซ่บ
ให้ดูบรรยากาศครับตอนนี้ก็ประมาณ
ที่จริงแดดหน่อยๆเป็นแซ่บ
หกโมงเย็น หรือประมาณสิบแปดนาฬิกาแล้วครับตอนนี้
ตัวนึงแต่เสียบเป็นเสียบอะ
เออ
ผมมันหันดากให้นะเห็นนะแข้งหางเลยเรียน
อันนี้เราไปเจอเจ้าถิ่นนะเจ้าถิ่น เจ้าถิ่น วัวเยอะครับวัวเยอะเจ้าถิ่น
เป็นเสียบครับ
ดูครับตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วครับ
เรือหลายบ่ล่ะตัว
นอกจาก
หืม
เรือหลายบ่
ที่ว่าร้อนตอนนี้ก็
เป็นจีบอยู่
ความร้อนเริ่มลดลงนะครับ
ไป
อากาศก็เริ่มจะเย็นขึ้นแล้ว เย็นขึ้นนิดนึง
มามามานี่นี่ก็ได้
ลมมา
เสร็จแล้วครับ ใส่มื้อนี้ มื้อแลงเราก็ค่อยมาเบิ่งผลงานกันนะครับ ก็สิได้อยู่ดอก ติ คันหมาน <laughs>
ครับผมตอนนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนคืนคืนนี้
ใช่เป็นเยอะอันนะ
<laughs> คืนนี้ดูว่าเราจะได้กันกี่ตัว เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ก็มาถึงเวลาที่เรานัดหมายนะครับ วันนี้เราจะมาดูว่าไอ้ที่เราใส่มันจะได้กี่ตัว เดี๋ยวสักพักครับ เดี๋ยวจะพาไปดู วันนี้นำมาครับเอ่อเซียนเรวัตก็มาครับวันนี้เออเซียนเรวัตวันนี้มาเพิ่มอีกสมาชิกหนึ่งคนตอนนี้กำลังนู่นครับสองคนนะ
เมียใช่วัดถุงที่ใส่ปะ
บอกโอ้ ไม่ถุงอะใส่จะบอก
นู่นเลยเฮ้ยอันนั้นไม่รู้
เปิดประเดิมรอบแรกเป็นไงครับสามหลัง ถือว่าฟาว
ปูตัวหนึ่ง
เอออันนี้มันสุดแล้วอ๋อ
อ่าโอ้เอาอีกแล้ว
มันเปียกเอามาอย่าง
ไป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 กี้ให้เมียที่วัด
ปวดรู้เลยเอาให้เรียกว่าถือไป
ขาดบ่ได้อีหลีนะ
เอาไปนี่เอาไปจาก
<laughs>
โอ้โชคดีว่าต้องก็หาย
เอาไหน
น้ำไหล
นั่นน่ะเรียบร้อยชัวร์ใส่ละข้างหน้าคูณ
ยังคือเก่าอยู่ได้ยังไม่ได้หมุนออกเลย
อืมอึ้งห้อง
ว่าเอาขึ้นว่าว่าไปไปกันแล้ว
อันแรกผ่านไปครับเหมือนเดิม
หลังที่สองก็เหมือนเดิมครับถือว่าฟาวผ่านไปครับสองหลัง หลังที่สามก็ฟาวดูหลังที่สี่ครับฟาวนี่เหมือนเดิมครับฟาวจะดูยังไงถ้ามีปลาไหลกินก็จะดูโฟมโฟมก็จะจมครับถ้าโฟมยังไม่จมก็ถือว่าฟาวทำได้ไหมเหมือนเดิม สาวอีกแล้วครับ โอ้ อันนี้ครับ สาวมาเรื่อยครับยังยังไม่โดน
มาแล้วครับ ตัวแรก
โอ้
ตัวใหญ่ๆ
อืมเดี๋ยวนำทับด้วย
เป็นแมงมา
ใหญ่จริง
เอิ้นแมงมา แมนด้วยสิวะ
อืม
<coughs> มาแล้วครับ คือเก่าแหละพี่น้อง ไอ้จมนี่หวังผลเลยแหละโอ้ยเรียบร้อย
อันนี้คือพวกหมุนวะ สายเบ็ดคือพวกหมุน
มันดีมันดินอยู่น่ะ
ที่มีแต่บะ
โอ้ป๊าด ความมึงยึกยึกอยู่ไหม
สายเบ็ดมันบ่หมุนนี่
นั่นน่ะ
นะครับหลังที่สอง
เมื่อกี้มันเห็นอยู่ซื้ออยู่ คุณน่ะเดี๋ยว หยา
ที่เก่ง โอ้มันเกาะอยู่วะ
เนี่ย
คือบ่คือ
โดนบ่
เมื่อกี้ข่อยดึงมันมาซื่อๆเลยเด้ ใส่ คือเด็ก
โอ้
เอ้าโตนไม่ใส่
ไปเฮา
บ่โดนครับ
ไม่โดนครับ
บ่บ่สายเบ็ดมันบ่ไหลว่ะ
ไหล เมื่อกี้นี่
พูดเด้อ
มันไม่กิน กินแล้วมันอาจจะตายก็ได้นะครับพี่น้อง
รสชาติไม่อร่อย เอ้าเขาทำนาไม่เหลือ
ทำดิครับ
นั่น
เอา
ฮะ
คือหยัง เอาขึ้นมา
ตายบ่
คนละเส้น
เก็บได้
แบบไหน
มันเห็นมันเห็นแต่หมูเนาะตอนนั้นเนาะ
ฮะ
มันไม่ได้เห็นปลาอะไร
อ๋อหมูมันเด้งขึ้นมา
โอ้แต้มสองครับตัวหน่อยอีกแล้ว
หมูมันปีน
หมูมันไล่สายบ่
เออ หมูไล่สายขึ้นมาน่ะ
โอ้ มาแล้ว
สองหนึ่งก็ต้องมีสองสองบวกสองก็ต้องมีสี่
ตัวเล็ก
ขนาดของเจ้าก็ได้ใส่สิ
เรียกแม่มาเด้อลูก
โอ้จริงๆเลย
เรียกมาแม่มานะลูก เรียกแม่มันหมาน
ยัง
ตัวเล็กมาแล้วสองแต้ม
ตกไปนะมึงนี่
ไป เฮ้ย
เนี่ย
อย่างเงี้ย
หรือว่าจะใส่หมู
เออใส่หมูนี่
ฮะ
ใส่หมูนี่ นี่ใส่หมองใกล้ๆเห็นผมใกล้
เป็นเด้
เหมือนเดิมไป
เพราะว่ามันฟันอยู่เลยใส่ใกล้
เหมือนเดิมครับ
อันนี้ก็ขามได้
โอ้โห สองเมล็ดผ่านไป ที่บ่ตีแข็งๆเนี่ย โอ้เลยเยอะอีกเยอะ ดูสิ
ฟาวอีกแล้วครับ
สามหรือเปล่าฮะ
ตัวนี้มึงว่าสามหรือเปล่า ว่าใส่ตัวนี้หรือเปล่า หึ ไม่ใส่ดิ
ฮะ
โอ้มันขามอันนึงดิ มันมันขามมันอยู่
ที่สาม
โอ้ก็มีน้ำดิน
กินกับข้าว กินน้ำดันเหยื่อไว้
ครับ ตอนนี้เราก็
ไม่ใช่เลย
มาดูว่า หมายของเราก็จะหมดแล้วครับ <laughs> แต่ว่าวันนี้รู้สึก
ย่างเลยวะ
เงียบ ส่วนมากจะฟาวไปเยอะ
ยังไม่ดึกยังไม่ดึก
อืม ฟาวไปเยอะ แสดงว่ามันต้อง
ดึกดึกกว่านี้
กลับเช้าหรือเปล่า
โอ้ตัว
ฮะ
โอ้ไม่ใส่บ่
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยว
มันคือห่างคือมึง
ใส่แม่น่ะ
ไอ้ก็ไม่เห็น
จมนะ จมจมหายดิ
ญี่ปุ่น
แต่แค่แอบเลาะเหรอ
บ่มีดอกเจ้าให้อยู่นี่
โอ้โหโห
ห่วย เอาไฟที่นี่ที่เขาท่าเถอะวะ เดี๋ยวไปห้อย
ฟาวอีกแล้วครับ
เอาแห้ง
วันนี้
เบิดแล้วเนี่ยบัดเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นครับวันนี้ทำไมรู้สึกว่าจะ
มันต้องดึกดึกน้อย
ฟาวเยอะครับ
ถึงนะ
หรือว่าปลาไหลกินรอบดึกครับ
แบบดึก
ตาย
ยัง เบิดเลย
อะไรนะ
อีกประมาณ
ผมแล้ว
ฮะ
แล้ว
นี่ไหม
บสมกับจูบ
สรุปคืนนี้
ปูสองตัว
ปูสองตัวปลาไหลสองตัว
ปลาไหลสองตัว พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากัน
ตัวสองตัวอะไรสองตัว
อืม ไม่ฟาวไม่ฟาว
ถือไว้ได้เซียนใหญ่
ยังสาวแต้มได้อยู่
เซียนใหญ่ว่าวันนี้ร้อนมากครับดูเหงื่อ
ตาย ตาย ห้อนแห้ง มีลมเลยปะ
อันนี้อากาศร้อนจริงครับ สรุปวันนี้ได้สองตัว
มันบุญจิตก
อ่าแล้วก็ปูสองตัว <laughs> แต่วันนี้ร้อนจริง
สองสองวันนี้ซื้อไปเลย
เดี๋ยวรอดูรอบพรุ่งนี้เช้า ว่าจะโดนกี่ตัวครับ
เยอะ